ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2566 ค่ะ มีคิวจัดส่ง 1 คิวนะคะ กับคูโบต้า L5018 ตัว DT คันโค้งค่ะ รถสวยๆ เดิมๆ ค่ะทำเพิ่มเติมแค่ตัว ใบดันนะคะ ตัวใบดันแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นเดิมๆค่ะ สวยๆค่ะคันนี้ค่ะ ไม่เคยแกะเคยแงะนะคะ ไปทางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ เขตรอยต่อกับวังสามหมอของเรานี่เองนะคะ ไม่ไกลค่ะ ระยะแค่ 60-70 กม.ค่ะ คุณ แม่เขาก็มี เลิกรับรถนะคะ ช่วงบ่าย 3 โมงไปจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ ก็เลยเตรียมรถไว้ก่อนนะคะ จะออกไปประมาณราวๆสักบ่าย 2 โมงค่ะ ไปถึงลูกค้าก็จะบ่าย 3 โมงนิดๆค่ะ ก็จะตรงตามเลิกรับรถของคุณแม่พอดีนะคะ ค่ะ แล้วก็มี 4018 ที่เก็บสภาพกำลังเสร็จนะคะ ประกอบจะเสร็จแล้วค่ะ เหลือใส่ใบดันนะคะ แล้วก็ใส่พวกเบาะแล้วก็หางค่ะ 4018 คันนี้ราคาเก็บสภาพบวกทั้งงานสีเช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลว ค่ะ 359,000 บาทนะคะ 359,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ตัวรถใบดันผานหลังนะคะ หน้าร้านกันต่อนะคะ L4018 เป็นตัว SP ค่ะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงค่ะ จดทะเบียนปี 65 นะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆค่ะ 459,000 บาทค่ะ ถัดมาเป็น L5018 DT มากับชุดตักนะคะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ทันได้เช็คสภาพค่ะ ราคาวันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ยางหน้า 70 ยางหลัง 80 ได้อยู่ค่ะ L4708 ตัวรถใบดันผานพวนยังไม่เก็บสภาพนะคะ เป็น 4708 SP ปี 62 ค่ะ ราคา 300,000 กว่าๆนะคะ 300,000 กว่าๆค่ะ ยังไม่ปรับสภาพนะคะ L5018 DT ปี 59 นะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้บวกทั้งงานสีนะคะ 419,000 บาทค่ะ ถัดมา L5018 DT ปี 59 เช่นเดียวกันค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนเป็นใบ 24 นะคะ ตรงสเปคตามรุ่นค่ะ เดิมๆค่ะ คันนี้เดิมๆสวยๆแน่นๆนะคะ 35,000 บาทค่ะ L5018 ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ยังไม่เก็บสภาพนะคะ 399,000 บาทค่ะ M5000 SU ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ เก็บเช็คสภาพไว้บางส่วนนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ 279,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงหน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ พวกตัวตัดหญ้าอะไรก็มีนะคะ พวกสต็อกอยู่ข้างหลังค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี 0850876581 0880360853 นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงครึ่งค่ะ โรตารี่มือหนึ่ง ตัวตัดหญ้าตัวใหม่ค่ะ แวะเข้ามาชมค่ะ มาทดลองขับมาสอบถามสินค้าต่างๆกันได้นะคะ